หันเข้ามาดีๆนี่หันเข้ามานั่น สีเด่นเลยโทนสีผมแล้วเด่น
โอ้ยายนี่มาแต่สายวะติ
ไม่มีใครเหมือน
เฮ็ดหยังลำ
ย่างปลาแม่
ย่างปลาอยู่ติ
ครับผม
โอ้ตัวใหญ่ข้างเนาะ
ไงครับ
ตาแซ่บนี่วะ
ครับผม
อย่าเฝ้าลูกอย่าเฝ้า
ผู้อยากวะติ ผู้อยากยืนเป่าอยู่ อื้อยิ้มไปเปยพอปลาเผา เป็นละพูดแล้ว สุกไปหำ
ขายเขาส่งค่าน้ำมัน
สิเฮ็ดหยังกินกับปลาหมึกหน่อย
ลวกจิ้ม
ๆลวกจิ้ม ลวกจิ้มซีฟู้ดบ่
แม่
อืม
เชฟเชฟมาเองเลยนะ
เชฟกระทะอย่างนี้
ตาหัว
เชฟกระทะหัว
หัวไปนอนแล้ว
หัวไปนอนแล้ว
เดี๋ยวถามเบิ่งถามเบิ่งเดี๋ยวกินแล้วนี่ได้เวลาได้ป่ะนี่ ต้ม ใส่หลายเสียบหลาย
อืม
อืมผงชูรส
มาพี่น้องตำมะคุงอีกรอบ บายของอีกมือใหม่เนาะตำมะคุงอีก
แม่นอยู่บ่
แม่นเพราะเมื่อวานเขาก็ตำเวลานี่ล่ะ
บอกบอกมาบอกหนูตำเจียวให้เลย บอกหนูตำเจียวเลยน่ะ
เจ
อืม
เออจำได้แล้วตลาดไทยขายเนี่ยโลละร้อยยี่สิบ อันนี้ขายสองร้อยอ่ะ ในโลตัสอ่ะ
ที่ไหนพี่เอาเป็นตำมะฮุงบ่
ตำตำแจ้วก็ตำแจ้ว
ถึงว่าคนเขาแย่งซื้อกัน
ผู้ใด
ช่วงเฮ็ดงานเอ็มลอยมาแซ่ไว้ ก็จะอ่าเพิ่นไปเอา
ปัดจากไหนนั่นอยู่ทางหลังเนี่ย
บ่ มันกินได้เอ็มร้อย
บ่วะนี่
บัวพลังเมียเพิ่นกัดคอไว้เลย
น้ำลำไยไหม
มึงอย่ามาหยาดกูสาขอเราเลย
เก็บไว้เพิ่นบ่แห้งเนี่ยมือมือมือวันที่สิบสามแม่น่ะผมเขาจักไว้ซะ
เจ้าถือแล้วเจ้าคือบ่ให้เพิ่น
บ่ได้ไปเอา
คนได้ไป
หลายปานใดเงินน่ะ
ร้อยห้าสองร้อยเอาว่าสิไปเพิ่นร้อยหกสิบถ้าติด บาทนี่ หากันสามหมื่น มันสีสีแดงไม่กูอีกกูว่า บ่เอาดอก
บ่มา
มึงสิเอาอยู่บ่สีแดง บ่มาแล้วเอาสีนี่เอา มึงเอาสีนี่ไปก่อนหาไปซื้ออีกจังเอากันเอาสีแดง สิเอาให้ อืม ผมไม่เอาเขาคุยหมด
อันนี้ตำบักหุ่งของแท้พี่น้อง
เออจะไม่สิเห็นมันเนาะ
ตอนนี้ใกล้ๆปูดนี่ไม่เห็นไม่เห็นไป ปูด นี่ดีจริง กินข้าวประมาณนี้อยากเข้าเลย
สากกับผูกก็จะไม่ผสมดุลกัน
บอกมันยังไม่เนาะ
เอ้ย ไม่มึงเอารถเด็กอะ รถปิกอัพบ่
แจง ของก็เหมือนขึ้นอ่ะ
มันเป็นยังไงกับมัน มันเป็นยังไง
มืดแล้ว อยู่ว่างนี่เนาะ ยกอะไรครับ
ตูดแล้วเขามาอีกเนี่ย
กินแล้วก็เยอะวักแล้วกัน
ใส่แล้วเป็นลูกเป็นต้น
ภาษาเดียวนะพ่อเนี่ย สักเท่าไหร่
อยู่ในตู้อยู่ในตู้น่ะ
อ่ะแล้วนี่อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ในถุงอ่ะ
แต่พี่เออมันจะไม่พอ
อ๋อ
อะไรก่อน
พี่มันจะไม่พอ มันจะมันจะไม่พอมึงเข้าใจไหม
เออของยาย
มาอือบ่
ไม่อือ
ห่อนเด้อเท้า
เฮ้ยมันกินเลยมันจะกินอยู่แล้ว หันเข้ามาดีๆเนี่ยหันเข้ามานั่น